หากชีวิตคือการดิ้นรนคนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไปให้เรารู้เส้นทางแห่งใจแล้วก็ไปให้ถึงที่นั้นเพราะชีวิตคือการต่อสู้ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่นเส้นทางไกลแค่ไหนช่างมันคนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคนสู้ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากันเหมือนกันทุกที่เตรียมใจที่มีให้มันคงเอาไว้ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมายเพราะจง ทำลงไปนั้นถูกแล้วอย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ